อ่ะมาครับนะ ผมจะถ่าย3คลิปนะครับแล้วเดี๋ยวผมเอาไปตัดทีเดียวอันนี้เป็นอันแรกเพราะว่าผมจะต้องมานั่งใส่ชื่อนะที่เข้าร่วมสนุกกัน ก็ ขอให้โชคดีครับสำหรับ นะที่ร่วมสนุกรับจอกิฟของ ไดจิเซโกะก็คือเจ้าตัวนี้ มีนะเข้าร่วมสนุกทันเวลาอยู่5ท่าน ผมใส่ชื่อให้ท่านละ2ชื่ออยู่ในวงล้อ ก็ หมุนครั้งเดียวนะครับอย่างที่บอกแล้วก็เคยพูดอยู่ประจำไม่ดราม่ากันเล่นกันสนุกสนุก นะท่านไหนรับไปก็ขอให้โชคดีครับไปครับ หมุนประมาณ20วิ หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะไปครับ อ่ะผู้โชคดีคือน้าวีรชนนะครับก็ ยินดีด้วยครับเดี๋ยวผมไป คอมเมนต์แปะลิงก์ Facebook ให้แล้วรบกวนนะ inbox ชื่อที่อยู่จะส่งมาให้ผมด้วยนะครับกับเจ้า จอกิฟ MC ของไดจิเซโกะ เอาไปคีบปลากันเท่ๆเดี๋ยวเจอกัน วงล้อหน้าขอใส่ชื่อแป๊บหนึ่งค่ะมาต่อกันครับรอบนี้ดีหน่อย ชื่อไม่เยอะผมพิมพ์ไวพิมพ์ชื่อน้ำไม่ได้เต็มต้องขออภัยด้วยนะครับจะได้แบบพิมพ์เข้าไปไวๆเอาเป็นแค่ให้ผมอ่านรู้เรื่องพอละ ก็รอบนี้กับกงรอนี้กับผู้โชคดีที่ได้รับรอบมัสตาร์ดแกรมนะครับก็นะท่านใดได้รับไปก็ ขอแสดงความยินดีด้วยครับเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ใต้ชื่อแล้วรบกวน ส่งชื่อที่อยู่จัดส่งพร้อมเบอร์โทรศัพท์ใน inbox Facebook ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไปขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะท่านไหนจะได้รับไปกับเจ้า มัสตาร์ดกรัม อ้าว ผู้โชคดี นะเคนะครับ ก็ ถ้าผมจำชื่อ user นะไม่ผิดเขา นะชมนกตกปลาก็ยินดีด้วยครับนะร่วมทุกกงล้อตลอดตั้งแต่กงล้อแรกที่ผมทำจนถึงทุกวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวผม inbox ไปหาใน Facebook นะครับ ยินดีด้วยครับนะเค เดี๋ยวเจอกันกงล้อหน้าครับ ขอเวลาใส่ชื่อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ไปครับกงล้อสุดท้ายแล้ว
กับเจ้า Richter Skyfall ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านะท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปก็ขอแสดงความยินดีกับนะท่านนั้นล่วงหน้าด้วยนะครับ ส่วนนะท่านไหนที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไว้ร่วมสนุกกันรอบหน้าครับ กับกงล้อแห่งโชคชะตา กติกาก็เหมือนอย่างที่โพสต์ในหมวดชุมชนนะครับ ง่ายๆ แค่นั้นไม้ทันลงชื่อให้ไว แล้วที่เหลือมันคือดวงของนาล้วนๆ ไปครับนะท่านไหนที่ได้รับเจ้า Richter Skyfall W 12 25 ไปดูกันครับก็ตกที่ชื่อน้าสุพจน์นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ตอบกับที่น้าคอมเมนต์ไว้ในหมวดชุมชนนะครับ รบกวนส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ทาง inbox Facebook ผมด้วยครับ ยินดีด้วยครับน้า แล้วก็ก่อนจะจบไปขอบคุณนะทุกท่านที่อยู่กันมานานจนถึงทะลุ 5,500 แล้ว ขอบคุณจากใจจริงๆครับ อยู่กันไปนานๆครับ มีอะไรให้สนุกสนุกให้เล่นกันอย่างเงี้ยเรื่อยๆวนมา ส่วนเรื่องอุปกรณ์รีวิวก็ตอนนี้ก็เปิดลายใหม่แล้ว เริ่มมีเป็นรอก spinning คัน spinning แล้วก็จะมีอะไรตามมาอีก ก็รอติดตามรับชมกันครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ ยินดีกับน้าทุกๆท่านจริงๆ สวัสดีครับ